สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้มีการพบปะกับผู้นำเหล่าทัพในระหว่างการบันทึกเทปอาศิรวาท ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ที่สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยนั้นนะคะไม่ได้มีการพูดคุยกันถึงการจัดทำโผแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพล เนื่องจากจะมีการเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้ เนื่องจากการโยกย้ายเป็นเรื่องของผู้บัญชาการเหล่าทัพที่ท่านบริหารจัดการอยู่แล้ว ท่านทราบบุคลากรที่เหมาะสมว่าใครควรได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หรือโยกย้ายตำแหน่งตนไม่เคยก้าวก่ายเรื่องพวกนี้ ซึ่งทุกท่านคงได้มีการพูดคุยกัน และเชื่อว่าทุกคนต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกน้องของตนเองหมด ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดอ่านคำพิพากษาคดีที่อัยการสูงสุด ยื่นฟ้องนายอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ อดีตสสมุกดาหาร พรรคเพื่อไทย ตกเป็นจำเลยในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ กรณีเรียกรับสินบน ห้า ล้านบาท จากอดีตอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล โดยในคดีนี้ศาลอาญาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ได้เคยมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ให้จำคุก หก ปี และให้พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งเพิกถอนสิทธิ์รับสมัครการเลือกตั้งตลอดไป และไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆ ให้เพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งเป็นเวลา สิบ ปี ซึ่งศาลได้อนุญาตให้มีการประกันตัวโดยตีราคา หนึ่ง ล้านบาท แต่จำเลยได้อุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา ล่าสุดวันนี้นะคะ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ได้พิพากษายืน สำหรับคดีนี้ถือว่ายุติแล้วเป็นที่สิ้นสุดแล้ว ตามกระบวนการพิจารณาของศาล ภายหลังฟังคำพิพากษาเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้นำตัวนายอนุรักษ์ไปคุมขังยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ตามคำพิพากษาของศาลที่ให้จำคุกรวม หก ปี โดยไม่รอลงอาญาต่อไป สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าทำเนียบขาวกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกา ได้มีการแถลงว่าประธานาธิบดีโจไบเดน ผู้นำสหรัฐไม่ได้อยู่ในระหว่างการรับการรักษาโรคพาร์กินสัน ตามที่มีรายงานข่าวก่อนหน้านี้ว่าดอกเตอร์เควินแคนนาร์ด ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยา แห่งศูนย์การแพทย์ทหารแห่งชาติวอเตอร์ลีดได้เดินทางเข้าทำเนียบขาวอย่างน้อย แปด ครั้ง โดยนางแครีนชองปีแอร์ โฆษกทำเนียบขาวเปิดเผยว่าประธานาธิบดีไบเดนได้พบกับผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาคนหนึ่งจำนวน สาม ครั้งในการตรวจสุขภาพประจำปี ส่วนกรณีของดรแคนนาที่อาจเข้ามาที่ทำเนียบขาว เพื่อรักษาบุคลากรทางทหารในทำเนียบขาว ซึ่งมีจำนวนหลายพันนายด้วยกัน ขณะเดียวกันนะคะนายโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ เชื่อว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะไม่ถอนตัวจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ แม้ว่าจะมีเสียงเรียกร้องภายในพรรคเดโมแครตให้เขาถอนตัวก็ตาม เนื่องจากประธานาธิบดีไบเดนวัย แปดสิบเอ็ด ปี เป็นคนที่มีอีโก้สูง